ทักทายยามบ่ายกับแมวเมีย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 ว โอ้ย อันคันจะนอนก็นอนบ่ได้ <laughs> มันมีเรื่องราวให้รุมเร้าในหัวใจ คือแบบว่า ก็ไปเผือกเรื่องเข้ามานะ <laughs> มันจะว่างั้นมาก็ได้หลับไปงีบหนึ่งแล้วก็แบบเลื่อนอะไรมาก็เจอ เลื่อนฟีดมาก็เจอแต่เรื่องอันพ่อใหญ่บ่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ เราก็ขอมาโม้สักหน่อย ขอมาเม้าท์สักหน่อยเนาะ นั่นแหละ จากที่ดูแบบคลิปหลายๆ คลิปที่แบบตามกระแสโซเชียลนะเนาะ คืออะไรอ่ะ เราเป็นผู้หญิงเราดูออกใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่เรียบร้อยอะไรหรอก เราก็เนาะ เที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวเหมือนกันหมดแหละ แหม เราก็ไม่ได้แบบเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ผ้าพับไว้ ก็โตแล้วก็มีเข้าพงเข้าผับเข้าบาร์เรื่องปกติแหละ ฉันก็เที่ยวตั้งแต่สมัยฉันอยู่ ปวช. นะคะ <laughs> ฉันก็จะชอบไปที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ไป Lady Night Lady Night มันก็จะมีแบบไปดื่มฟรีนู่นนั่นนี่เนาะ โอ้ย ชื่อผับอะไรอะ ที่มันอยู่แถวถนนอะไรอะ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ แถวโรงแรมพัฒนาอะไรสักอย่างอะ ที่มันเป็นโรงแรมเก่าเก่าโบราณโบราณ แบบเป็นโรงแรมที่แบบนานมากแล้ว แล้วก็ลงโรงพยาบาลอะไรตรงนั้นน่ะ ตรงโคราชน่ะ ตรงเส้นข้างหลังย่าโมอ่ะ ตรงนั้นแหละ มันก็จะมีผับเนาะ มันก็จะมีผับ แล้วมันก็จะแบบว่า ถ้าไปแบบ Lady Night มันก็จะได้ดื่มฟรี สปายสองขวดอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ เลิกเรียนมาเราก็ไป มันก็เป็นธรรมดาที่แบบเด็กอยู่หอ เออ ก็แบบเราก็ไม่ได้แบบ คือเราเที่ยวเราก็รู้ว่าเที่ยว แต่อย่างแถวโคราชแต่ก่อนมันก็มีเนาะ แบบมันก็จะมีมหาลัย มีอะไร มีเด็กหอเยอะ มันก็จะมีเด็กทรงเด็กเสียอะไร มันก็จะมีเป็นธรรมดานั่นแหละ มันก็อยู่ที่ว่า เออ ก็ชีวิตใครชีวิตมันนั่นแหละ ก็ใครอยากทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะมันเป็นชีวิตของเขา แต่ส่วนในชีวิตของเรา เราก็จะแบบมาเม้าท์มอยกันแบบ เออ เราเคยใช้ชีวิตแบบนั้น เออ เหมือนว่าออกทงออกเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูในกรณีนี้แล้วอะ ของพ่อใหญ่สมรักน่ะ คือที่เด็กน้อยอะ 17 ปีอะ เอาแม่คุณ แม่คุณ 17 ปี คือเด็กจะรีบโตไปไหน คือแบบ <laughs> ขอแบบ <laughs> ขอมองบนนิดนึงเขาอาจจะ17จริงก็ได้เราก็ไม่รู้แบบเพราะว่าบางทีเด็กมันก็โตเกินวัยใช่ไหมอ่ะแต่ถามว่าเหมือนจะบอกว่าอันพ่อใหญ่สมรักเขา จะ หลอกเด็กเหรอก็ดูสภาพแล้วดูจากคลิปต่างๆแล้ว ไม่รู้ใครหลอกใครนะเราว่าดูจาก หลายๆคลิปอ่ะ ไม่รู้ใครอยากได้ใครอ่ะ เพราะว่า จากคลิปบางคลิปนี่ก็คือแบบ เด็กก็แบบ ก็พร้อมมากอ่ะ <laughs> ฉันพร้อมที่จะไปอ่ะอะไรประมาณนี้คือก็ไม่ได้คือเราก็ไม่ได้แบบมาพูดแบบดูถูกผู้หญิงด้วยกันหรอกเราแค่ มองในมุมมองของเราว่า สถานการณ์มันแย้งกันกับที่แบบ ฝั่งน้องผู้หญิงที่ออกมาพูดอะไรประมาณนี้คือมันก็โต้มันแย้งกันแหละก็แบบว่าเราก็มองผู้หญิงเราก็มองออกแหละเนาะ ถามว่าผู้ชายเขามองออกไหมเขาก็มองออกเลยแต่การที่แบบว่าคือกลัวแต่ว่าการที่คุณจะไปซ้อนมอเตอร์ไซค์แบบคุณนั่งตรงกลางคือ มี คุณสมรักคนขับแล้วก็มีคนนั่งกลาง มีน้องอ่ะน้องผู้หญิงก็นั่งกลางแล้วก็ผู้ชายนั่งซ้อนหลังอีกทีนึงแต่คือแบบกลัวอ๋อกลัวก็เลยต้องไป3คนใช่ไหม อันนี้คือกลัวแล้วใช่ไหมก็เลยต้องไป3คนถ้าไป2คนมันก็จะแบบมันไม่ปลอดภัยก็เลยต้องไป3คนก็คือผู้ชาย2ผู้หญิง1อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเราก็มองแค่ในมุมมองของเรานะแต่คือในจุดตรงนั้นจริงๆแล้วเป็นยังไงก็เราก็มองตามภาพเลยเนาะภาพมันฟ้องอะนะ ก็มาเมาท์มอยค่ะ